สวัสดีครับวันนี้นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่อง Mazda B T ห้าสิบ นะครับผม ขั้นแรกนะครับเริ่มต้นด้วยการเทน้ำยาฟลัชชิ่งนะครับผสมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับและทำการสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สิบนาทีนะครับผมหลังจากนั้นนะครับค่อยทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับน้ำยาฟลัชชิ่งนะครับจะเข้าไปทำงานล้างสิ่งตกค้างภายในนะครับผมคราบเหนียวคราบตะกอนต่างๆนะครับให้หลุดออกมากับน้ำมันเครื่องเก่าเลยนะครับผม และทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับใส่กรองน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับผม ขันน็อตปิดถังน้ำมันเครื่องให้สนิทนะครับต่อมาก็ทำการเทน้ำมันเครื่องเลยนะครับผม ลูกค้าเลือกใช้เป็น Super Leichtlauf เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเหมาะกับเลขไมล์ที่เกิน สองแสน โลขึ้นไปนะครับวิ่งงานและใช้งานหนักนะครับตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับผม และเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับและบริการฟรีจากทางร้านนะครับเป่ากรองอากาศให้ฟรีนะครับ และทำความสะอาด Air Flow ให้ฟรีด้วยน้ำยาของ Liquid Moly นะครับผม เช็ดทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับเสร็จเรียบร้อยครับสนใจนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับสามารถติดต่อได้ตามที่เบอร์ด้านล่างหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ